มาดูความเคลื่อนไหวน่าสนใจ โดยเฉพาะการรองรับนะคะการค้าขายในยุคดิจิตอลด้วยนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดจากทางธนาคารกรุงเทพค่ะ โดยแบงก์กรุงเทพนะคะได้มีการเปิดตัว Merchant Pro ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันนะคะในการรับเงินร้านค้ายุคดิจิตอลค่ะ ทางคุณโชค ณ ระนอง ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ ผู้จัดการสายบัตรเครดิต ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนนะคะ กล่าวว่าธนาคารได้เปิดให้บริการแอปพลิเคชัน Merchant Pro เพื่อตอบโจทย์สำหรับร้านค้าต่างๆ ให้สามารถรองรับการชำระเงินผ่านช่องทางดิจิทัลได้ สะดวกรวดเร็วและปลอดภัยค่ะ พร้อมกับฟีเจอร์ใหม่นะคะ ที่อัดแน่นไปด้วยการชำระเงิน การจัดการรายการสินค้าต่างๆ ภายในร้านได้ ช่วยให้ธุรกรรมการรับชำระเงินสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ โดยทางผู้ประกอบการสามารถดาวน์โหลดได้ง่ายนะคะ ผ่านทาง App Store หรือว่า Google Play ได้ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนที่ผ่านมา และสามารถเริ่มต้นใช้งานได้ทันทีค่ะ โดยใช้แอปพลิเคชัน Mobile Banking ของธนาคารกรุงเทพสำหรับยืนยันตัวตนสำหรับร้านค้าปัจจุบันนะคะที่ใช้บริการรับชำระเงินผ่านแอป B Merchant Next Gen สามารถย้ายมาใช้แอป Merchant Pro ได้ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป กดเลือกคำสั่งนะคะ ย้ายข้อมูลทันที และทำตามขั้นตอนที่กำหนด ก็จะสามารถเปลี่ยนมาใช้งานบนแอปใหม่ทันทีค่ะ และสามารถใช้ป้าย QR Code เดิมนะคะ ในการรับชำระเงินได้อย่างต่อเนื่องด้วย ไม่ต้องเปลี่ยนป้ายใหม่ค่ะ จึงมั่นใจได้ว่าจะได้รับชำระเงินอย่างราบรื่นไม่สะดุด ซึ่งทางนี้นะคะแอปพลิเคชัน B Merchant Next Gen จะเปิดให้เข้าใช้งานได้จนถึงวันที่ 19 มิถุนายน 2568 นี้เท่านั้นค่ะ
สามารถนำไปใช้นะคะ เปิดแอปพลิเคชันดังกล่าวได้จากธนาคารกรุงเทพละค่ะ